ครับ
อ่ะรักเก่าข้างกองฟางครับน้องซันร้องด้วย
ช่วยกันร้องครับทุกคนครับ
นี่เขาชอบอยู่แล้วด้วยร้องเป็น
สบายสบายพวกเราครับยุ้งข้าวเรคคอร์ด
รักเก่า เมื่อครั้ง เคยอ่อนอ้อมที่ข้างกองฟ้า สอง เราเคียงข้างไม่ใต้ใบ บาน ของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็น ลืมพี่ แล้วสินะ ลืม ตา เคยดำตา เอาแรง คงลง เมืองลา แม่ เคยอุ้มเคยโอบ อยากที่ยังไม่ลืม เสียงพูดถึงสวาแน่ เคยหอบข้าว ไปใส่บาตรเทโว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม ออกพรรษา รักเก่า ใจ นึกลำใหญ่ไปลา ไม่กลับมา ลอยลงลอยมา ไม่เห็น มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่
ที่ใต้กอง ฟาง โอ้โห อะไรนะ
ชอบแม่ชอบ
แม่กล้าให้รางวัลผมหมอ ผมก็กล้ารับจ้ะ ขอบคุณครับ ท่อนสุดท้ายที่ช่วยชีวิตได้จริงๆขอบคุณครับ
รักเก่ายัง ไม่กลับ ยังไม่ลา ไม่กลับมา คอยท่า เห็นหน้า มาสักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักที่ ที่ข้างกอง
สุดยอดจริง
ขอบคุณมากครับ ฟังให้ด้วยนี่
อะไรนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับไม่เชื่อเลยว่าการร้อง ท่อนสุดท้ายแบบนี้ เราจะได้ดอกไม้แบบนี้ด้วยโอ้โหดูสิเนี่ยมีช่อกุหลาบแล้ว
อืม
นะฮะ อะไรครับ
เมื่อกี้ให้ร้องท่อนหนึ่ง
อะไรนะแม่
มันก็ยังร้องผิด
สันร้องเพราะทั้งเพลงนะลูกแม่ค่อนข้างดูออกนะเนี่ย
อะไร
ว่าโถพระท่าน
อะไรนะ
ขอบคุณครับ เรานะเองนะ
ร้องพอทั้งเพลงเลยเนาะ
ใช่
ใช่
ผมจะ
มันร้องท่อนหนึ่งมันยังร้องผิด
จะดีใจได้ยังไงดีวันนี้ขอบคุณมากเลยอีเพลงเหลืออีกกี่เพลงเพื่อน
หนึ่งหนึ่งเพลงสุดท้ายแล้ว
เพลงสุดท้ายแล้วนะครับก็ ฝากด้วยครับมีตารางงานไหมตอนนี้
จะตามกันเล็กไหม
มีมีน้องด้านหลังมาเดินบอกว่าพี่ซันครับวันนี้หนูมาตั้งแต่ตั้งแต่เย็นเลยตั้งแต่เย็นเลยแล้วจะเล่นตอนไหนแล้วบอกว่า
อ๋อ อืม
อ๋อพี่เล่นสองทุ่มครึ่งอ๋อหนูถามเฉยๆว่าพี่ไรอันเล่นตอนไหน
อ๋อ
ถามจริงครับเด็กคนนั้นอยู่ไหนครับตอนนี้ ดูลิเกพี่ด้วยนะลูกนะ
เอาหรือเปล่าเนี่ย
ไปนี่
ขอบคุณครับ
ดูสินะเราก็เกรงใจร้องสองสามท่อนอ๋อขอบคุณอ๋อมีทางไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์สดเขาชอบปากสวย
วันวาเลนไทน์ครับขอบคุณมากเอาเพื่อนเดี๋ยวโชว์เพลงสุดท้ายเลยก็ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่คำว่าฟังผมดีไหมครับทุกคนฮะ
โอเค ได
ค่อน้ข้างพอได้นะครับ ร้องนิดเดียวแล้วร้องเป็นต้นกองฟางต้นกองฟางมีแต่ข้างกองฟาง
เออลองใต้
อะไรนะ
ใต้ก่อนฟัง
อ๋อใช่กองฟาง
แกไปมุดทำไม
ไม่ได้มุดโอ้ว่าบอกเอาฝากด้วยครับแต่อันนั้นผมให้กับพี่อั้นหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องซันด้วยครับเดี๋ยวเราดูลิเกน้องซันวันนี้ครับผม ปากสวย
โอ้เดี๋ยวเราอะไรนะครับ
เอาให้เพิ่มไหม
เอางี้ดีกว่าครับอ้าวแม่เดือนดูอยู่ไหมฮะ ผม ไปร้องท่อนสุดท้ายได้ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหคุณดูสิเนี่ยเขาเป็นปึกเลยผมยี่สิบแบงค์เต็มเลยเนี่ย สีที่มันดูดิบๆเหลือเกิน โอเคครับผมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โอเคเพลงสุดท้ายขอบคุณครับขอบคุณน้องซันหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าครับผม ไม่ยอมตัดใจเลยครับ ไม่หมดนี่ใช่ครับ บ้านดูทุกวันเลยนะ ไม่ยอมเปิดใจ แต่ใจมันรักเธอแม่ดูเร็วสิ แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ ไม่ปล่อยให้ ไป ยังยื้อเธอไว้อย่างนั้นเมื่อเธอไม่รักกัน ก็เลยต้องการจะไป ทิ้งให้ใคร ต้องนอนปวดใจ ให้ตายทั้งเป็น เมื่อกี้แม่ขออะไรนะแม่ขอเธอเธอและเขา ขอให้เขา รักเธอ เหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ รักน้องพรด้วยโอ้ ละเนอน้องพร แต่ จบแล้วครับ อะไรนะรักแรกโอ้โหเธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้ได้เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตจะเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆอะไรนะจำได้แล้วประมาณนี้แหละโอเคครับ ครับ